ไบโปรดักต์นำเสนออีกหนึ่งคัน อันนี้เป็น Honda City นะครับ ปี 2012 13 14 15 16 17 18 สมมติก็จะใช้ด้วยกันได้นะครับ อันนี้มาที่ร้านนี่ เข้ามาที่เรานี่ทำครบชุดนะครับ ครบชุดของ CARBRIGHT PRODUCTS นี่คือทำหุ้มเบาะแบบสวม นี่งานหุ้มเบาะแบบสวมนะครับ มองแทบไม่ออกเลยว่านี่คือสวม คันนี้สีดำยืนสลับด้วยด้ายเย็บ นะครับ ใช้ด้ายเย็บสีน้ำเงิน นี่ครับชัดๆเย็บแบบตาข่ายนะฮะเป็นแบบ VIP นะครับ อันนี้ปูพื้นด้วยด้านหน้าผมถ่ายให้ดูช้าๆชัดๆนี่ปูพื้น 5D นะครับ เราเก็บงานเรียบร้อยหมดนะฮะด้านข้างนี่ถ่ายให้ดูมาอย่างนี้ นะหุ้มเบาะเราเนี่ยเราได้ไนลอนนะครับอภัยนะครับ นี่ได้ไนลอนสำหรับเย็บเบาะรถยนต์โดยเฉพาะเลย นี่ครับ ด้านหน้า เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูด้านหลังนะครับ นี่คือหุ้มเบาะงานของเรานะฮะเรา อยู่ที่ลาดพร้าว124แยกย่อยแยก9นะฮะในนาม CARBRIGHT PRODUCTS นะครับในหัวหมอน ด้านหลังเราทำกระเป๋าสองข้างซ้ายขวา งานของเราเนี่ยครับหนังหนา1มิลเต็มนี่ผมถ่ายให้ดูชัดๆนี่หนา1มิลคือขนาดนี้นะครับ แล้วก็มีฟองน้ำอีก5มิลแล้วก็ประกบด้วยผ้าทีคอร์ดนะฮะเพื่อเพิ่มความแข็งแรงนะครับ ไม่ฉีกขาดง่ายไม่ปริง่ายอย่างเงี้ยครับ แล้วนี่ก็ผมถ่ายให้ดูด้านหลัง ด้านหลังก็จะมีเท้าแขนแยกนะครับสำหรับรุ่นนี้ เบาะก็สามารถพับได้6-4ปกติทุกอย่างนะครับ ก็คืออย่างนี้นี่นะครับ ไม่ใช่ทำตัวสวมแล้วเอาพับไม่ได้ไม่ใช่ครับ เราทำตรงรุ่นนะฮะตรงนี้ก็ยังใช้งานได้ปกติ เหมือนเดิมทุกอย่างนี่ครับ เห็นงานของเรานะครับ ดูแทบไม่ออกเลยว่าเป็นตัวสวม นี่ปูพื้นนะฮะ 5D 6D เนี่ย แล้วแต่ว่าใครจะเรียกเป็นแบบไหนนะครับ นี่ด้านหลัง ครับสีดำยืนสลับด้วยด้ายเย็บ สีน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกข้างหนึ่งนะฮะ นี่ครับอีกข้างหนึ่ง มาดูอีกมุมหนึ่งนะครับ เอ๊มุมหนึ่งแล้วมันจะตรง แต่งรูปหรือไม่ไม่ใช่นะครับ ของเราก็จะ มาตรฐานงานนี่ทำยังไง ออกมาเป็นแบบไหนนะฮะเป็นงานดิบนะครับ ออกมาตามนั้นเลยนี่นะครับ แล้วก็ด้านคนขับจะมีแผ่นพลาสติก นี่แผ่นพลาสติกนะครับ ผมเคาะให้ดูนี่ เวลาเราเบรกนี่กันสึกเนี่ยนะฮะถ้าเป็นอย่างอื่นส้นเท้ามันก็สึกหมดนะครับ แต่ถ้าเป็นพลาสติกนี่จะใช้ทนนะฮะถ้าเป็นเหล็กก็จะทำให้รองเท้าสึกเกินไป จุดที่เหมาะสมที่สุดต้องเป็นวัสดุแข็ง ตอนนี้ก็เลยเป็นพลาสติกแล้วก็มีกันลื่นนี่นะฮะกันลื่นอย่างนี้นะครับHonda City นะครับปูเต็มอย่างนี้ ขอขอบคุณลูกค้านะครับ ที่ให้ถ่ายวิดีโอวันนี้ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ